สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มาทดสอบนะครับ มาทดสอบรถนะครับผมที่ซื้อมาใหม่ๆนะครับผมมาทดสอบดูก่อนนะครับผม ว่า โอเคไหมครับผมมาทดสอบดูก่อนครับผมสวัสดีครับพามาชม รถเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพามาชมรถมาทดสอบดูนะครับผมว่าซื้อมาใหม่เป็นยังไงบ้างครับผมพ่อแม่พี่น้อง สำรวจดูก่อนนะครับผมพี่น้องนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวรื้อตัวนี้ขึ้นก่อน ครับผมลองมาสตาร์ทรถดูกันก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ว่ารถซื้อมาใหม่นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสตาร์ทติดไหมครับผมตอนนี้ก็เป็น ทาทาซีนอนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องทาทาซีนอนแต่ว่า เกียร์จะเป็นเกียร์ ออโต้นะครับพี่น้องเป็นเกียร์ออโต้ กระจกก็ไฟฟ้านะครับผม เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัย power นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ระบบ นี่ครับผมระบบ นี่วัดความนี่ครับ ระบบน้ำมันนะครับผมน้ำมันแล้วก็ อะไรต่างๆอยู่ในนี้หมดนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวจะสตาร์ทดูก่อนนะครับพี่น้องสตาร์ทก่อน สตาร์ทก่อนนะครับผมพี่น้องนะ เอาละ สตาร์ทจึ้งเดียวครับติดเลยนะครับผมเครื่องนิ่มนะครับเครื่องนิ่ม โอเคติดแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องติดแล้ว ระบบข้างล่างก็ โอเคนะครับระบบข้างล่างก็โอเค ติดเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับว่า สมรรถนะเครื่องเป็นยังไงบ้าง จะขับให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างขับให้ดู เอา ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขับให้ดูก่อนนะครับ อ๋อนะครับขับมาได้รอบหนึ่งแล้วนะครับผมพี่น้อง เอาเดี๋ยวจะพาให้พี่น้องขึ้น ไปดูในรถนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ระบบขับเคลื่อนเป็นยังไงบ้างครับ ผมเกียร์ออโต้นะครับ ผม พ่อแม่พี่น้องเป็นรถ ซื้อมาใหม่ ๆ นะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องนะ เดี๋ยวดูก่อน ระบบขับเคลื่อนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผม เอาละ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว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 นะครับ โอ้ ครับผม ก็ทดสอบมาเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวทำการกลับรถก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ระบบขับเคลื่อนเป็นไงบ้าง ครับ กลับรถก่อน รถแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องกลับบ้านอีกนะครับผม ขี่มารอบที่สองแล้วนะครับ ตรงนี้ มาดูการขับเคลื่อนรถของเราก่อนนะครับพี่น้อง ระบบขับเคลื่อนเป็นยังไงนะครับพวงมาลัย power นะครับเกียร์ออโต้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะนิ่มๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง คันนี้ใหญ่ก็จริงนะครับ แต่เครื่องมันแรงนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเครื่องมันแรง เอาละครับผมเข้าไปจอดอีกเหมือนเดิมก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ก่อน เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องโอเคแล้ว เรียบร้อยนะครับ ทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะ ทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็เดินดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเดินดี โอเคนะครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ สำหรับรถ ที่ซื้อมาใหม่นะครับผมพ่อแม่พี่น้องซื้อมาใหม่ โอเคนะครับ จากทาทาซีนอนนะครับผม ดูลักษณะโฉมรูปร่างลักษณะครับผม คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมบ่าวต๋อยก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ